มีครับตรงรุ่นเลยครับ กรองอากาศ เดี๋ยวเราก็จัดการเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือของเดิมเนี่ยดำปิดปีเลย อันนี้ใหม่ ขาวสะอาดเลยนะครับ ไม่ต้องเป่าเลย ตัวแหวนติดยางมาด้วยนะครับ ก็คือกันมันการมันสั่นแล้วเกิดเสียงดังนะครับ ก็คือใส่ไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ขันล็อกไปเลยครับ กรองน้ำมันเครื่องตรงรุ่นนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ สีขาว ก็ ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้ จะเป็นเว้าด้วยนะครับ ก็คือเขาเรียกหน้าเว้านะครับ มันจะเข้าไปอม บริเวณนี้นะครับ ส่วนกรณีถ้าไม่ตรงรุ่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่สนิทนะครับ แล้วก็ จะไม่อมไปนะครับ อ่า นี่เป็นกรองน้ำมันโซล่านะครับ ถ้าตรงรุ่นเขาก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่า เป็นแบรนด์เดียวกันเลยนะครับ ยี่ห้อเดียวกันกับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ กรองน้ำมันเครื่องตรงรุ่นนะครับ ก็จะอมมิดนะครับ ส่วนกรองน้ำมันโซล่าก็จะพอดีกันนะครับ แล้วก็ชนขอบพอดีนะครับ อ่า ก็คือไม่มีช่องว่างนะครับ ก็คือตรงรุ่น มีขายที่ เต็กเฮงการเกษตรนะครับ จังหวัดพิษณุโลก สอบถามรายละเอียด ได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับ สวัสดีครับทุกคน ดับเบิลยู ดี วาย แอนด์ Color Shop ดี วาย รูปแบบแดนต้องการช่าง คลิปนี้ เราจะพาไปรู้จักร้านอะไหล่รถไถ อีกหนึ่งร้านนะครับ ที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ชื่อร้านเต็งเฮง อยู่ตรงไหน อ่า เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ไปดูกันเลย เราก็ออกจากแยก สี่แยกบ้านคลองมาแล้วนะครับ มาทางต้นว่าหรือว่ากำลังเดินทางไปทางนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะผ่าน Global House ที่อยู่ขวามือนะครับ ก็เรามา ถึงเมเจอร์ เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์ครับ ก็จะมียูเทิร์นนะครับ เราเลยยูเทิร์นมาหน่อยนึง จะถึงแล้วนะครับ อ่า ก็เป็นบริเวณนี้นะครับ ก็คือเต็กเฮง การเกษตรนะครับ อ่า เราจะสังเกตว่า ร้านเต็กเฮงก็จะมีรถไถคูโบต้า แล้วก็มือสองญี่ปุ่นขายนะครับ ก็เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านเต็กเฮงการเกษตรนะครับ ก็มาไม่ไม่ยากนะครับ ออกจากตัวเมืองพิษณุโลกมานิดเดียวเอง ก็เจอร้านเต็กเฮงที่เป็นขายอะไหล่รถไถ ถ้าสังเกตดูนะครับ ก็จะมีรถไถ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มีป้ายเห็นเด่นชัดนะครับ ร้านเต็กเฮงการเกษตร ก็เวลาทำการ จันทร์ถึงเสาร์นะครับ แปดโมงครึ่งปิด สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ ก็ปิด ห้าโมงเย็นนะครับ หยุดวันอาทิตย์ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ก่อนเข้าไปในร้านนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาเดินชม รถไถหน้าร้านก่อนเลยนะครับ อ่า อย่างตัวนี้ก็เป็น Toyota L สองสองศูนย์สอง ดี ที นะครับ ก็คือน่าจะขับขึ้นล้อหน้าด้วย ราคาก็โทรมาสอบถามมานะครับ แล้วก็มีเป็นพวกอะไหล่ที่ถอดนะครับ ของรถไถรถเกี่ยวข้าว ยางเปอร์เซ็นต์ อ่า หาง โรตารี่ก็มีนะครับ อิสกิก็มี มิตซูบิชิก็มีนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยตัวนี้ จี เอ็กซ์ ห้าพัน ก็น่าจะ ห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้ของ ทะเลทอง อ่า ก็เป็นของ มิตซูบิชิ นะครับ ก็มีด้วย รถตัวคูโบต้า เป็นเก่านอกนะครับ มีมากมายหลายคันเลยนะครับ บริเวณนี้ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ สนใจ ในเรื่องของรถไถมือสอง เก่านอกนะครับ ก็แวะเวียนมาชมมาสอบถามราคากันได้นะครับ หรือว่าใครมีรถไถอยู่แล้วก็มาหาซื้ออะไหล่ พวกแนวแนวรถ เก่านอกได้นะครับ จากที่ร้าน อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็น แอล วัน นะครับ สิบแปด แรง ตัวนี้เป็นเอาหน้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย อ่า ก็สภาพ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ มีหลายสภาพหลาย รุ่นเลย อย่างตัวนี้นะครับ ที่เราดูเมื่อกี้ก็คือ อย่างชุดหลังเนี่ยมีชุดปรับ ไฮดรอลิกด้วยนะครับ อ่า ก็คืออัตโนมัติ อีกระดับหนึ่งนะครับ แตกต่างจากรถ ในบ้านเราเลยนะครับ ชุดไฮดรอลิกที่สามารถปรับตรงบริเวณ แฮนด์นี้ได้ด้วย อ่า ก็คืออุปกรณ์ปรับระบบไฮดรอลิกนะครับ น่าจะสมบูรณ์นะครับ ถ้าของยังครบๆเดิมๆแบบนี้ เครื่องยังแห้งๆเลยครับ ถือว่าสวยเลยคันนี้ ตัวนี้ก็ ยี่สิบเก้า แรงนะครับ เป็น แซด แอล วัน จนไปถึง แอล วัน สามสิบสี่ แรงบริเวณนู้นนะครับ ก็คือมีหลายรุ่นหลายขนาดเลย อย่างบริเวณร้านนี่ก็ที่จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวรถไถ เก่านอกครับ มือ เป็นมือเป็นมือหนึ่งบ้านเราเลยนะครับ ก็คือวางเรียงกันไล่ไซส์ไล่ขนาดไปเลยครับ นี่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งของร้านนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในร้านนะครับ อ่า เราก็ให้ดูของนอกร้านได้หมดเลยนะครับ ก็ตัวตัดหญ้า อ่าตั้งแต่ ชิ้นเล็กเลยนะครับ ตัวนี้ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้ เป็นหัวนอก พร้อมระบบคลัสนะครับ อ่าแล้วก็มียอยมีอะไรครบชุดนะครับ ตัวนี้ มียอยมีเพลาต่อนะครับ ที่ไปต่อกับหาง พี ที โอ ของรถไถแต่ละรุ่นนะครับ ก็สามารถไป ใส่ได้ทันทีใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมสกรี เพราะเขามีเป็นชุดเลยสามารถปรับความสูงได้ด้วย อย่างผานพวนเนี่ยก็ เป็นมือสองนอกก็มีมาด้วยนะครับ พร้อมโรตารี่ อ่าก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ลองมาแวะชมมาสอบถามได้นะมาชมต่อในร้านนะครับ ก็อย่างชุดหางพรวน ดินในชุดโรตารี่มีทั้ง อ่าปั่นในนาน้ำแล้วก็ ตัวแห้งก็มีนะครับ ก็คือเป็น นาแห้ง อ่าแล้วก็อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ประดอย รถสร้างเองก็มีนะครับ อ่ามีมากมายเลยนะครับ ก็น่าจะครบนะครับ อันนี้อยู่ในตัวเมืองนะครับ มีทั้งเวทถ่วงด้วย ของเก่าก็มีนะครับ เป็นของถอด จากรถ ที่ได้มาบางอย่างไม่สมบูรณ์เขาก็จะถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่ไป ในรถใหม่ทุกชิ้น ก็จะทำให้มีของเก่าถอดนะครับ อย่างนี้เราให้ดูของใหม่ก่อน อย่างตัวเพลาเนี่ย เพลาหน้าเนี่ย ก็มีขายนะครับ แล้วก็พวก หางพวนทั้งหลาย มีมากมายหลายขนาดนะครับ ทุกครบทุกขนาด อุปกรณ์ต่อพ่วง อุปกรณ์แต่งเติม มีมากมายอย่างใบตัดหญ้าที่เราไปหาซื้อ จากแดนไกล ที่นี่ก็มีขายนะครับ อยู่ในตัวเมือง มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้น่าจะเป็น ของนอก ไม่ใช่ทำบ้านเรานะครับ ถ้าหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็บางอย่างก็น่าจะเป็นของนอกมาด้วยนะครับ เพราะว่ามีโลโก้ภาษาจีนด้วย มูเล่ก็มีนะครับ บริเวณนี้ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเวท เวทถ่วงล้อนะครับ เพิ่มน้ำหนักในการดันดิน ในการ ใช้กำลังของรถนะครับ คือถ้าน้ำหนักเบาเกินก็จะดันวัตถุที่หนักกว่าไม่ได้นะครับ เขาก็เลยมีตัวเวทก็คือตัวตุ้มน้ำหนัก เพิ่มมาในรถเพื่อให้รถมี กำลังในการดันดินนะครับ อย่างพวกกระทะล้อพวกเนี้ย อ่า ที่บางคนตามหาขนาดแปลกๆ ขนาดเล็กๆ หรือว่าขนาดใหญ่ๆ หาไม่ได้นะครับ ที่นี่ก็มีนะครับ เพราะว่า เป็นร้านที่มีรถไถ เก่านอกขายนะครับ ก็จะมีพวกอะไหล่พวกนี้ตามมาด้วย ก็ทำให้ เราได้มีความรู้ใหม่ๆนะครับ มีหลายสีด้วย หลายขนาดด้วยนะครับ สิบห้านิ้ว อ่าสิบสองนิ้วนะครับ มีราคาติดด้วย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เราก็บอกราคาได้เลยนะครับ สิบห้านิ้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้ กี่นิ้วไม่รู้ สองพันห้าร้อย นะครับ ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมา กว้าง คือเขามีความกว้างขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะแคบ ก็มีหลายขนาดนะครับ ครบเลย สิบแปด นิ้ว หน้ากว้างประมาณนี้นะครับ ใครตามหาขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ อ่า อย่างนี้เขาเขียนว่าเป็นของ L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย อ่า อันนี้ สิบแปด นิ้วนะครับ สามพัน สีขาวใหม่เอี่ยมเลย อ่า ลักษณะก็จะแตกต่างครับ อย่างนี้ถอดจากรถ เป็นรถเก่านอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่เลย สีสันแล้วก็เขาเรียกว่าคุณภาพก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่อันนี้จะใหม่กิ๊บเลย สีขาว ตัวนี้เก่านอก ก็จะเป็นงานแท้นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงขนาดใหญ่เลยนะครับ อย่างยางเนี่ย ยางก็มีทั้งยางเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นยางใหม่เลย อ่า อย่างเนี้ยก็เขียนรายละเอียดไว้เลยว่า เป็นดอกทำนานะครับ ก็คือ ดอกน่าจะแข็ง อย่างเงี้ยดอกทำไร่ อ่า ก็น่าจะถี่กว่านะครับ ก็คือเขา มีลักษณะดินจะแข็งกว่า อันนี้ดินอ่อนก็คือร่องห่าง แล้วก็ตัว ตัวนี้น่าจะแข็งกว่า ซึ่งรายละเอียดก็แล้วแต่เราชอบนะครับ พวงมาลัยรถไถ ก็มีขายนะครับ แล้วก็เครื่องมือ เครื่องมือช่างก็มีมากมายนะครับ เกี่ยวกับงานรถไถหรือว่าเกี่ยวกับ งานรถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็ดัดแปลงใช้กันได้นะครับ บริเวณนี้ มีขายครอบคลุม ไปทุกๆช่างเลย ก็พวกแนวแหวนสปริงก็มีนะครับ แหวนสปริงแปดมิล สามทับแปด อ่า คือหน่วยเป็นนิ้วนะครับ ก็มีมากมายเยอะแยะเลย สามารถตามหา พวกแหวนสปริงแล้วก็น็อตตัวเมียได้ที่นี่เลยนะครับ มีเยอะนะครับ ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ พวกเกลียวเกลียวละเอียดก็คือพวกเกลียว เอ็ม เนี่ย อ่า อย่างอันนี้ก็เป็น เอ็ม แปด อ่า เกลียวร่องเกลียวก็ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ก็มีขายนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ทุกเบอร์ทุกขนาด มาตามหาน็อต ได้ที่นี่นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นน็อตตัวไซส์ใหญ่หน่อย ยังคงเป็นเกลียว เอ็ม นะครับ อ่า อย่างตัวนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมก็มี อ่า เป็นหกเหลี่ยม อย่างน็อตยาวๆอย่างเงี้ยที่หายากๆนะครับ ตามร้านทั่วๆไปเนี่ย ที่นี่ก็มีขายนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอะไหล่ถอดจากรถเก่านะครับ เก่านอกนะครับ อ่าแล้วก็มีของใหม่ด้วยเป็นระบบไฮดรอลิก สองทางนะครับ ชุดนี้ อ่าสองทางก็คือ เป็นระบบ ทู เว นะครับ อ่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยใครตามหา อยู่ที่ร้านนี้ก็มีนะครับ ชุดตัดหญ้าก็มีนะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่ๆละ แล้วก็ หางชุดหางชุดเดิน ไถนาเดินตามนะครับ ของเครทองนะครับ ก็มีขายเครื่องบดเครื่อง สับหญ้าก็มีนะครับ ที่นี่ ก็เซลล์ในราคาประมาณนี้เลยนะครับ ต่อรองน่าจะได้ด้วย มียันถังลมเครื่องคูโบต้าเครื่องพ่นยาด้วยนะครับ ก็เป็นแบบ อ่าเครื่องตัดหญ้าเป็นแบบสายอ่อนก็มีนะครับ เครื่องเจาะดินก็มี อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเจาะดินนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวเลื่อย ตัดเหล็กนะครับ วงเดือนตัดเหล็ก สิบสี่นิ้ว อ่า ปั๊มน้ำก็มีครับลมก็มีจำหน่ายนะครับ พวกอุปกรณ์สีก็มีด้วย แล้วที่สำคัญ เป็นร้านอะไหล่ขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับ อะไหล่เทียบก็มีอะไหล่แท้ก็มีนะครับ ที่ร้านจะเป็นโกดัง อะไหล่เลย ด้านหลังก็จะเป็นร้านซ่อมนะครับ คือสามารถนำรถมาซ่อมได้ด้วย ตัวฉีดแรงดันนะครับ อ่า เป็นตัวปั๊มน้ำที่ติดกับ ตัว พวกรถไถเดินตาม หรือว่าไปดัดแปลงใช้กับมอเตอร์ก็ได้นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ พร้อมสายไฟยาว และอีกมากมายหลายรายการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเจนนะครับ หรือเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายขนาดเลย ก็ลองสอบถามกันดูนะครับ งานสายพานนะครับ ก็มีหลายเบอร์หลายขนาดนะครับ ทั้ง A ทั้ง B มากมายนะครับ อ่า แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะไปดัดแปลงก็พวกจำพวกเพลา เพลารถนะครับ อ่า รุ่นเก่าก็จะเป็นพวกดอกจอก รุ่นใหม่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้ว ก็มีจำหน่ายที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดลากของท้ายรถไถก็ มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ชุดดึงรั้งตัวหางหลังของพวกรถไถรถแทรกเตอร์ก็มีนะครับ อ่า ตัว ตัวปรับหรือว่าตัวแขนกลางก็มีนะครับ แขนกลางแขนล่างสำหรับรถไถเล็กไถใหญ่มีหมดเลย ที่เดียวจบนะครับที่นี่ อย่างพวกข้อต่อพวก หางหลังนะครับ ที่เราจะต้องไปแปลงไปดัดแปลงหาง พี ที โอ ก็มีจำหน่ายนะครับ เราสามารถไปซื้อไปแล้วก็ให้ร้านโรงกลึง เชื่อมแล้วก็ทำศูนย์ได้นะครับ อ่า ก็มีทั้งตัวเป็นแกนแล้วก็มีปลอก ปลอกเขาด้วย หัวเพลาก็มีเยอะหลาย ไซส์หลายขนาดนะครับ ก็วันนี้นะครับที่เราตั้งใจมาร้านนี้ก็จะเป็นอะไหล่ อย่างพวกไส้กรองนะครับ กรองอากาศ อ่า เป็นกรองเล็กนะครับ ก็ที่นี่มีขายนะครับ แล้วก็ อ่า อย่างยางรองเบาะ อันนี้เราจะไปใส่คันสามสี่นะครับ ก็คือคันใหญ่มันหายไปอันหนึ่ง แล้วก็จำพวก กรองโซล่านะครับ อ่า กรองโซล่า แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับ คือรถเก่าเนี่ย พวกนี้มีอะไหล่หมด เป็นอะไหล่นอกนะครับ เป็นรถนอก เก่านอก ก็มีอะไหล่ค่อนข้างจะครบนะครับ และเฮียบอกว่าในเรื่องของ การเปลี่ยนก็คือพยายาม เก็บสภาพให้มันได้ดีนะครับ ไม่ชำรุด ก็สามารถเปลี่ยนคืนได้นะครับ เอานำบิลมาด้วย อ่ะ ก็คลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นนามบัตรที่ร้านนะครับ อ่า ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลย โทรมาปรึกษาหาข้อมูลกันก่อนได้นะครับ หรือว่าสอบถามเส้นทางนะครับ ร้านเต็งเฮงการเกษตรนะครับ ก็อันนี้เป็นรูปรูปถ่ายหน้าร้านนะครับ แสงอาจจะสะท้อนนะครับ อ่า เราก็คงได้ใช้บริการ อีกหลายครั้งนะครับ ก็จะพกเงินสดหรือว่าไม่พกมาก็ได้นะครับ สามารถโอนเข้าบัญชีได้ อ่า นี่เราใช้วิธีโอนนะครับ ก็บิลในยอดบิลนี้ก็เท่านี้ครับ เล็กน้อยห้าร้อยกว่าบาท อ่า ของเราก็ เตรียมพร้อมจะขึ้นสวนกันต่อครับ เราก็มาเป็นจุดรับส่งสินค้าข้างหน้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับ โอเคครับ อ่านี่ก็เป็นหน้าตาเจ้าของร้านครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นรถไถเก่านอกเก่าในนะครับ ที่ร้านนี้ก็มีนะครับ อะไหล่ ตรงรุ่นเลยนะครับ กรองน้ำมันเครื่องหน้าเว้า กรองโซล่านะครับ ยันกรองอากาศเล็กเลย ก็คืออันนี้เป็นรถคันน้อยนะครับ รถไถ แอล หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็หาได้ที่ร้านนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมารอสั่งอะไรจากนอกนะครับ บ้านเราใกล้ๆกันนี่เอง เต็กเฮงการเกษตรนะครับ เราก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ ไปมาแล้ว เต็กเฮงการเกษตร พิษณุโลกนะครับ ก็มาดูกลองนะครับ รถไถเก่า ใครว่าหาอะไรยากๆนะครับ ร้านนี้ก็มีนะครับ ก็คือกรองนะครับ กรองอากาศ ที่หลายคนคิดว่ามันจะไม่มีขายในบ้านเรานะครับ อ่า ที่นี่ก็มีนะครับ กรองนะครับ ก็มีครับตรงรุ่นเลยครับ กรองอากาศ เดี๋ยวเราก็จัดการเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือของเดิมเนี่ยดำปิดปีเลย อันนี้ใหม่ขาวสะอาดเลยนะครับ ไม่ต้องเป่าเลย ก็เก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับ ตัวแหวนติดยางมาด้วยนะครับ ก็คือกันมันการมันสั่นแล้วเกิดเสียงดังนะครับ ก็คือใส่ไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ขันล็อกไปเลยครับก็โอเคแบบนี้ กรองน้ำมันเครื่องตรงรุ่นนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ สีขาว อ่า ก็มาจากญี่ปุ่นเลยครับ อันนี้ oil filter นะครับ ก็เราก็ถอดของเก่าออกเลย อ่าก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเว้าด้วยนะครับ ก็คือเขาเรียกหน้าเว้านะครับ มันจะเข้าไปอมบริเวณนี้นะครับ อ่า ก็คือถ้าตรงรุ่นเขาก็จะเข้าไป ไปปิดบริเวณนี้นะครับ ตัวขอบของตัวใส่กรองนี่ครับ ก็ใช้แค่มือหมุนก็พอนะครับ ตัวพวกกรองพวกนี้ ส่วนกรณีถ้าไม่ตรงรุ่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่สนิทนะครับ แล้วก็จะไม่อมไปนะครับ อ่า นี่เป็นกรองน้ำมันโซล่านะครับ ถ้าตรงรุ่นเขาก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่า เป็นแบรนด์เดียวกันเลยนะครับ ยี่ห้อเดียวกันกับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็หน้าเขาก็จะเว้าแบบนี้นะครับ ก็กรองน้ำมันเครื่องตรงรุ่นนะครับ ก็จะอมมิดนะครับ ส่วนกรองน้ำมันโซล่าก็จะพอดีกันนะครับ แล้วก็ชนขอบพอดีนะครับ อ่า ก็คือไม่มีช่องว่างนะครับ ก็คือตรงรุ่นมีขายที่เต็กเฮงการเกษตรนะครับ จังหวัดพิษณุโลก สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับ แล้วก็นำบัตรนะครับ ก็ทางเนี้ย ถูกใจแล้วละ อยู่ใกล้บ้านด้วย แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยครับ เต็งเฮงการเกษตร อย่างบริเวณร้านนี่ก็ที่จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวรถไถ เก่านอกครับ มือ เป็นมือเป็นมือหนึ่งบ้านเราเลยนะครับ ก็คือวางเรียงกันไล่ไซส์ไล่ขนาดไปเลยครับ นี่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งของร้านนะครับ ก็ตัวตัดหญ้า อ่าตั้งแต่ ชิ้นเล็กเลยนะครับ ตัวนี้ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้ เป็นหัวนอก พร้อมระบบคลัตช์นะครับ ก็อย่างชุดหางพรวน ดินในชุดโรตารี่มีทั้ง อ่าปั่นในนาน้ำแล้วก็ ตัวแห้งก็มีนะครับ อย่างพวกกระทะล้อพวกเนี้ย อ่าที่บางคนตามหาขนาดแปลกๆ ขนาดเล็กๆ หรือว่าขนาดใหญ่ๆ หาไม่ได้นะครับ ที่นี่ก็มีนะครับ เพราะว่า เป็นร้านที่มีรถไถ เก่านอกขายนะครับ ก็จะมีพวกอะไหล่พวกนี้ตามมาด้วย